นี่มาดูตรงนี้นิดนึงครับตรงนี้จะมีทั้งหมด3ตำแหน่งที่เขียนว่าทิศแตกทิศเบญจภูตและทิศไตรอสูรนะครับ3ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดภายในปีนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปทำการเรียกว่ากระทบพื้นทำการซ่อมแซมใน3ตำแหน่งนี้มันจะส่งผลให้บ้านของเรานะครับในปีนี้เนี่ยคนในบ้านเนี่ยมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับทิศที่ต้องระมัดระวังก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับช่วงองศาคือ 315 ถึง 345 องศาแล้วก็ทิศเบญจภูตนะก็คือดาวห้ามสถิตเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือองศาอยู่ที่ 22.5 จนถึง 67.5 องศา นะแล้วก็บริเวณทิศอสูรหรือว่าไตรอสูรตรงนี้นะครับก็จะกินพื้นที่เยอะนิดหนึ่งพื้นที่ส่วนแรกก็คือทิศตะวันออกเลยแล้วก็ไปกินพื้นที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ออกเฉียงใต้เห็นไหมครับองศาจะเขาเนี่ยจะกินกว้างมากเลย 45 ถึง 135 องศาถ้าบ้านใครเอาแผ่นวงกลมที่วางแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เป็นห้องนอนเราก็ไม่ควรจะทำการปรับปรุงตกแต่งในปีนี้แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ต้องใช้ฤกษ์ที่เรียกว่าฤกษ์ปลอดภัยนะครับต้องใช้ฤกษ์ปลอดภัยในการที่จะเคลื่อนย้ายในการที่จะซ่อมแซมต่างๆนะครับอันนี้คือทิศทางที่ต้องระมัดระวังนะพอเราได้ทิศทางต่างๆแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูว่าเอ๊ะแล้ว ตัวพลังต่างๆที่เข้ามาในทิศทางต่างๆเนี่ยเราควรจะ เสริมเขาอย่างไรนะครับโดยแผนภาพนี้ครับก็จะสรุปว่าถ้าเป็นดาวดีเมื่อกี้จำได้ไหมดาวดีดาวดีก็จะมีดาว8ดาว9ดาว1ดาว6ดาว4นะครับดาว8ก็อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ดาว9อยู่ทางทิศตะวันออกดาว1อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ดาว6อยู่ทางทิศใต้และดาว4อยู่ทางทิศตะวันตก ดาวร้ายมีดาว5ดาว2ดาว3ดาว7นะครับดาว5อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือดาว2อยู่กลางบ้านดาว3อยู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและดาว7อยู่ทางทิศเหนือวิธีการในการใช้งานก็คือถ้าเป็นดาวดีเราก็จะกระตุ้นเพื่อดึงโชคลาภดีๆเข้ามาภายในบ้านของเราแต่ถ้าเป็นดาวร้ายนะครับเราก็ต้องทำการสลายมันนะครับสลายมันให้มันเนี่ยไม่ส่งผลร้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับตำแหน่งทิศแตกเบญจภูตและทิศไตรอสูรนะครับก็ไม่ควรจะไปทำการตอกเจาะขุดนะทำให้เขาเกิดความกระทบกระเทือนเพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดฮวงจุ้ยประจำปีได้ละอันนี้เรามาดูว่าอาจารย์แล้วในแต่ละทิศทางเนี่ยเราควรจะจัดฮวงจุ้ยอย่างไรนะครับ